เป็นคนจีนผู้ชายก็แซ่หวัง
ใช่หวัง
หวังฟันเจ้า
หวังหวังเออหวัง หวังปี้เจ้า
ฟันดีกว่า
<laughs>
เจอผู้หญิงแซ่เจ้าไป
อ่า
เจ้าอย่าหวัง
พี่ขาพอดีหนูก็ขับมอเตอร์ไซค์
อ่า
แล้วก็ไม่มีรถ
อืม
อยากจะรบกวนพี่หน่อยพอดีหนูมีติดเครดิตบูโร
อ่า
ไอ้หนุ่มคนนั้นก็เลยบอกว่าโอ้ได้เลย
อ่า
มีเหตุการณ์แบบนี้เต็นท์นี้โชว์รูมนี้
อ่า
3 ราย 3 ราย
สบายละ นินทาประเทศไทย เมื่อกี้หลังไมค์ทนายแก้วกำลังเล่าเรื่องเกี่ยวกับคดีคลาสสิกอยู่
ใช่ครับ
เริ่มใหม่แล้วกัน
เรื่องมันอย่างนี้ ครับ
on air จะได้ฟังด้วยครับผม
มีหนุ่มๆคนหนึ่งก็ไปหลงรักชอบสาวผ่านทางแอปแอปหนึ่งโดยการหาคู่กันพอปั๊บก็เขาก็ FaceTime คุยกัน ก็ตรงปกคุยกันจนช่ำพอสมควรแล้วก็เห็นหน้าเห็นตากัน
แอป ถ้าเป็นคนจีนผู้ชายก็แซ่หวัง
ใช่หวัง
หวังฟันเจ้า
หวังหวังเออหวัง หวังปี้เจ้า
ฟันดีกว่า
<laughs>
เจอผู้หญิงแซ่เจ้าไป
อ่า
เจ้าอย่าหวัง <laughs> แล้วยังไงต่อ
ปรากฏว่าพอคุยกันไปคุยกันมาพี่ขาพอดีหนูก็ขับมอเตอร์ไซค์
พอคุยกันไปปั๊บ อ่า
แล้วก็ไม่มีรถ
อืม
อยากจะรบกวนพี่หน่อยพอดีหนูมีติดเครดิตบูโร
อ่า
พี่พอมีบัตรประชาชนพี่ทำสัญญาหน่อยสิคะเดี๋ยวหนู จะเป็นคนผ่อนเอง
เข้าประเด็นเลย
อ่า
เข้าล็อก
ไอ้หนุ่มคนนั้นก็เลยบอกว่าโอ้ได้เลย
อ่า
ก็เลย <laughs> ส่งบัตรไป
อ่า
ส่งบัตรไปไม่พอนัดไฟแนนซ์มาเซ็นสัญญา
แล้ว
ออกหน้าเต็มตัว เอาหน้าเต็มตัวเซ็น
โชว์หญิงโชว์หญิงโชว์หญิงโอเค
โจ เซ็นเอกสารสัญญากัน
ครับผม
อาทิตย์เดียว
อ่า
ปรากฏไฟแนนซ์อนุมัติเงินมา
อ่า
ปรากฏว่าไอ้น้องคนนี้ไอ้ผู้หญิงคนนี้พอถึงเวลารับรถมันไม่บอกผู้ชายเว้ย
อ่า
มันไปรับรถเอง
อ่า
จะด้วยประการใดก็ตามผมคิดเองนะมันต้องมี
อ่า
something กับเซลล์
อ่า
เพราะเวลารับรถมันต้องมีเอกสารเซ็นรับรถ
ครับผม
ไม่มีไอ้ผู้ชายไม่รู้เรื่อง
อืม
แล้วก็พอรับรถเสร็จแล้วก็ถ่ายรูปมาหาไอ้ตัวหวัง
อืม ผู้ชาย ตัวแซ่หวัง
ไอ้หวังก็บอกอ้าวเลยไม่แวะมาเจอกันบ้างเลยเหรอ
อ่า
ก็เดี๋ยวก็ ค่อยค่อยเจอกันแล้วกันนะคะ
อ่า
เวลาผ่านไปอีกสักวันสองวันถามไปไม่ค่อยอ่านถามไปไม่ค่อยตอบ
อยู่ดีๆก็หายไลน์ไม่ออกมาไลน์ไม่ตอบ
ถูก
อยู่ดีๆเปลี่ยนไปไม่รู้ทำไม
เปลี่ยนไปนะสุดท้ายท้ายสุดบอกว่าพี่ไม่ต้องคบกับหนูแล้วล่ะ
อ่า
เราอะเลิกกันเถอะ
อ่า
ไม่ได้จับแขนไม่ได้เจอหน้าไม่ได้ต้องตัวนะเว้ย
โอ้โหความรักออนไลน์ ตายตั้งแต่ยังไม่ได้เจอได้ไงต่อ
เสร็จแล
สะบั้นรักเลย
้วมันก็ไป search ยังไงก็ไม่รู้ไปเจอในเน็ต
อ่า อ่า
ว่าไอ้สาวคนนี้เฮ้ยหน้าคุ้นๆกับคนของเราเว้ย
อ่า
ปรากฏเมื่อสิ้นปีที่แล้วปี62 ธันวา
อ่า อ่า
มีเหตุการณ์แบบนี้เต็นท์นี้โชว์รูมนี้
อ่า
3 ราย 3 ราย
สบายละ
กุมภาที่ผ่านมาก่อนโควิด 1 ราย
<laughs> อ่า อืม
รวมๆแล้วมีแจ้งความไปทั้งหมดเกือบ10 คดี
10 คันเลย
10 ครั้ง
คือด้วยเขาเรียกว่าด้วยนิทานเรื่องเดียวกัน
เรื่องเดียวกันเลยนะ หวังปี้นี่แหละหวังนี่แหละ
เออหวังฟันเจ้าหวังฟันเจ้าโอเค
สุดท้ายท้ายสุดตำรวจก็ด้วยความอาจจะด้วยความไม่รู้หรืออะไรก็ตามไม่มีการเช็คประวัติเก่าเว้ย
อืม
ว่ามีคดีมาก็ปล่อยตัวชั่วคราว
อืม
ปล่อยตัวชั่วคราวก็มาทำกับไอ้หนุ่มคนนี้
อ๋อแปลว่าโดนแจ้งความมาหลายครั้ง
ถูกแจ้งความมาหลายครั้ง
เพราะฉะนั้นนะฮะเอาอย่างนี้มิจฉาชีพมาหลายรูปแบบ
ใช่เลย
เหยื่อของมิจฉาชีพจำไว้เลยนะฮะหนึ่งคือโลภ สองคือไม่รู้ สามคือสิเนหา
แน่นอน
สามข้อนี้เท่านั้นถ้าเกิดคุณมีความโลภคุณมีความไม่รู้คุณมีความสิเนหาเสร็จหมด
เสร็จหมด
เสร็จหมดโอเคนี่ไงมีคนตั้งคำถามมากมายว่าก็รถก็ต้องเป็นชื่อไฟแนนซ์อยู่ก็สมมติว่าคุณเป็นแซ่หวัง
ใช่ไง
คุณเป็นแซ่หวังแล้วก็คุณจีบพึ่งทำออนไลน์แล้วพึ่งก็หลอกให้คุณออกชื่อดาวให้สุดท้ายก็ไปเอารถ
อ่า อ่า อ่า
รถก็ชื่อคุณอยู่ดีพึ่งจะเอาไปทำอะไรได้
อ้าวเขาก็ไปขายตามบ่อนตามนู่นตามนี่แยกอะไหล่ขายได้นี่
อ๋อแยกอะไรแล้วไปอารันได้
อ่า
อ๋อ
แล้วปรากฏว่าคนซวยก็คือคู่สัญญาก็คือไอ้หนุ่มหวังนี่คนนี้
ก็ต้องมาผ่อนอะไรไม่รู้
ผ่อนวิญญาณกุญแจกันไป
อ๋อเอาละ
เออ
คดีนี้ถ้าเกิดจะถามเอาความรู้ด้านกฎหมาย
แน่นอนนะคนที่กระทำความผิดเนี่ยมีความผิดฐานฉ้อโกงหลอกลวงปกปิดข้อความจริง
อืม
แต่กรณีนี้เป็นการฉ้อโกงหลายคนตำรวจตั้งข้อหาที่ชลบุรีตั้งข้อหาว่าเป็นการฉ้อโกงประชาชนครับ
อ๋อจะเรียกว่าจะคือเจ้าของชื่อจะไปตีว่ารถหายไม่ได้ว่าโดนขโมยรถไม่ได้
ไม่ได้สิครับไม่ได้ครับเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่ตัวของผู้เช่าซื้อประมาทเองคือผู้ชายมันก็สมัครใจให้ผู้หญิงใช้รถเอง
อืม อืม อ่า
แบบนี้จะมาบอกว่าเฮ้ยรถหายแล้วไปเคลมประกันเนี่ยผมว่าประกันน่าจะไม่จ่าย
นั่นแหละฮะคิดดีๆนะฮะ
Flex 102.5 Free Your Life.